สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับ หนังสือสร้างสระว่ายน้ำ ได้ด้วยตัวเอง สร้างสระว่ายน้ำแบบมาตรฐานนะครับอย่างมืออาชีพ ในหนังสือเล่มนี้ครับผมอาจารย์ปรีชาและทีมงาน WinwinPool ครับ จากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีนะครับที่อยู่ในวงการสระว่ายน้ำนะครับ นำทุกเรื่องราวนะครับมาเรียบเรียงนะครับอย่างละเอียดนะครับทุกขั้นทุกตอนในหนังสือเล่มนี้นะครับเนื้อหาจะเป็นยังไงนะครับน่าสนใจขนาดไหนกับการลงทุนขนาดนี้นะครับซื้อหนังสือเล่มราคาประมาณนี้กับการที่เราจะสร้างสระว่ายน้ำได้ด้วยตัวเอง เราจะสร้างสระว่ายน้ำใช้ที่บ้านนะครับ ก็เข้าใจงาน นะครับตั้งแต่ เรื่องแบบแปลนการถอด บี โอ คิว การเลือกอุปกรณ์ต่างๆนะครับสระว่ายน้ำเราจะต้องเลือกอุปกรณ์ยังไง นะครับงานโครงสร้างนะครับแนะนำ นะครับการอย่างละเอียดเลย รวมไปถึงงานระบบนะครับการเลือกปั๊มเลือกกรองเรื่องระบบฆ่าเชื้อโรคต่างๆเลือกยังไง นะครับทุกอย่างนั้นถูกเรียบเรียงนะครับและอธิบายด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายๆนะครับนำเสนอด้วยรูปภาพที่สวยๆนะครับและก็มีแบบมีแปลนต่างๆให้ดูประกอบเข้าใจง่ายครับทั้งหมดนี้อยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับจากประสบการณ์ทั้งหมดอยากเอามาแชร์ริ่งแบ่งปันนะครับให้ใครที่ต้องการสระว่ายน้ำมีหนังสือเล่มนี้ไว้ เราจะจ้างใครมาทำนะครับก็ไม่ถูกโกงถูกหลอกแน่นอนเพราะว่าเรา มีความรู้มีความเข้าใจ หรือดูแล้วอ่านแล้วสามารถไปสร้างสระว่ายน้ำตัวเองได้ จะขยับขยายไปเป็นผู้ประกอบการ สระว่ายน้ำในอนาคต ใช้หนังสือเล่มนี้นำทางได้ครับนี่คือความสุดยอดนะครับที่ต้องการแชร์ลิงออกไป หนังสือเล่มนี้ครับนะครับถ้าเทียบกับสิ่งที่จะได้ ราคาไม่แพงแน่นอนครับ เราลงทุนนะครับไม่เกิน หกพัน บาทนะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเราได้เยอะกว่านั้นมหาศาลแน่นอนครับ การที่จะเป็นผู้ประกอบการนั้นถ้าไม่มีคนสอนให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ นะครับก็จะ เป็นผู้ประกอบการที่สมบูรณ์ไม่ได้ หลายคนที่จะสร้างสระว่ายน้ำที่จะเป็นบริษัทสระว่ายน้ำต้องมีการมาอบรมสัมมนาที่ WinWinPool Shop นะครับ แต่ท่านสามารถสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้เป็นเนื้อหาเดียวกับที่อยู่ในคอร์สสัมมนาแต่รวบรัดมาไว้ในหนังสือเล่มนี้ นอกจากได้หนังสือเล่มนี้แล้วนะครับพออ่านหนังสือเข้าใจแล้วนะครับสามารถที่จะปรึกษาทีมงาน WinWinPool ของพวกเราได้เราเป็นพี่เลี้ยงให้กัน จนสามารถสร้างสระว่ายน้ำได้ด้วยตัวเองครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาโดยละเอียดในหนังสือเล่มนี้กันครับ เรามาดูตั้งแต่แรกกันเลยครับประเภทของสระว่ายน้ำนะครับมีกี่ประเภทนะครับ สระแบบไหนบ้างนะครับ เราเรียนรู้ว่าเราจะได้รู้ว่าสระประเภทไหนนะครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไง นะครับเวลาจะสร้างสระว่ายน้ำประเภทนี้เราต้องทำยังไงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สระว่ายน้ำ overflow หรือน้ำล้นเนี่ยต้องมีวิธีการคำนวณนะครับ surge tank คำนวณรางรับน้ำต่างๆก็จะมีอธิบายไว้นะครับ น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับขั้นตอนการสร้างสร้างสระว่ายน้ำนะครับ อันนี้เป็นแบบ overflow นะครับ มีไดอะแกรมที่สวยๆให้ครับแบบนี้ ดูแล้วเข้าใจง่ายๆนะครับ บางทีเรื่องราวพวกนี้ถ้าไม่มีใครสอนเนี่ยมันมองภาพไม่ออกแต่นี้เราฉายเราเอ็กซเรย์เข้าไปจนถึงข้างในนะครับว่าท่อมันวางอยู่ยังไง นะครับ นะครับ แบบอย่างนี้ครับสวยๆแบบนี้คุ้มค่าแน่นอนครับกับการลงทุนในความรู้หนังสือเล่มนี้ครับเห็นไหมว่าท่อมันเดินไปยังไงนะครับ เป็นคู่มือได้เลยครับตัวนี้สบายๆ นะครับ surge tank นะครับ fitting ต่างๆนะครับโอ้สุดยอดมากครับตัวนี้นะผมเรียบเรียงไว้ให้อย่างดีมากนะ skimmer สระ skimmer เป็นแบบไหนดูไดอะแกรมที่ท่านเห็นคุ้นตากันดีก็จะมีอยู่ในนี้รวมไปถึงการสร้างสระ skimmer ทำยังไง นะครับการผูกเหล็กนะ ต่างๆการวาง water stop นะ นะครับ ทำให้อย่างละเอียดเลยนะครับ ดูแล้วเข้าใจง่ายๆเลยไม่มีความรู้ด้านช่างเนี่ยก็ อ่านจบเนี่ยก็มีความรู้แน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ อธิบายไว้ชัดเจนมากนะฮะ ข้อต่อมาครับศึกษาแบบนะครับ รู้แบบนะครับว่าแบบก่อสร้างนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ต้องรู้เรื่องอะไรบ้างในในแบบนะครับ ก็จะมีตัวอย่างดูนะครับ แบบแปลนฐานรากนะครับตัวอย่างการคำนวณเสาเข็มนะครับ ก็จะมีการคำนวณเสาเข็มให้นะครับ หลักการวิธีคิดน้ำหนักคอนกรีตต่างๆนะครับ นะครับ ก็จะมีรายละเอียดซึ่งอัดแน่นไปเลยนะครับการถอด บี โอ คิว นะครับ เห็นไหมเนื้อหานี่คือ อัดแน่นเลยนะครับ ผมจะเปิดให้ดูไปยาวๆเลยนะครับ การคิด บี โอ คิว นี่สำคัญมากนะครับการเลือกอุปกรณ์มาตรฐาน นะครับเลือกยังไงนะครับ ก็จะมีการกดเข็มอะไรต่างๆนะครับ การวางการติดตั้งอุปกรณ์ที่อยู่ภายในสระนะครับ ต่างๆการเลือก water stop ต่างๆนะครับ ลักษณะการวางนะ งานโครงสร้างต่างๆ skimmer ครับ ติดตั้ง skimmer ติดยังไงรวมไปถึงตัวอุปกรณ์เคมีกันซึมต่างๆมีอธิบายไว้หมดนะครับการ เลือกกระเบื้องการคำนวณกับคำนวณกระเบื้องนะครับ มีวิธีเลือกทั้งหมดคำนวณพวกปูนกาวยาแนวต่างๆมีให้หมดเลยนะครับสุดยอดมากการเลือก fitting นะ skimmer grating ต่างๆการติดตั้งอุปกรณ์ในสระ โอ้อัดแน่นครับในเล่มนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ นะ ดูกันยาวๆไปนะครับหนังสือคุณภาพดีๆแบบอย่างนี้นะครับอธิบายด้วยรูปภาพอธิบายด้วยแบบนะครับที่ละเอียดแบบนี้นะครับนี่เป็นเล่มเดียวในประเทศไทยครับที่อธิบายเรื่องราวของสระว่ายน้ำไว้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวเป็นขั้นเป็นตอนนะครับพร้อมรูปภาพสวยๆประกอบนะครับรวมไปถึงมีลิงก์ต่างๆให้ดูนะครับประกอบนะครับ นะครับ สวยงามมากครับเป็นขั้นเป็นตอนครับโน้ตฮาวแบบอย่างนี้ครับ ไม่มีที่ไหนครับที่จะนำโน้ตฮาวดีๆแบบอย่างนี้นะครับความรู้ดีๆแบบอย่างนี้มาถ่ายทอดนะครับในหนังสือลงทุนเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั้นนะครับ อัดแน่นไปด้วยวิชาความรู้จะสร้างสระเองก็ได้กำไรมากกว่านี้ครับกำไรใน ส่วนที่ไม่ต้องถูกหลอกกำไรในส่วนที่ประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆหรือจะดูแล้วไปประกอบสัมมาอาชีพเป็นอาชีพทำสระว่ายน้ำหรือจำหน่ายอุปกรณ์สระว่ายน้ำนะครับเปิดร้านขายอุปกรณ์สระว่ายน้ำ ก็มีความรู้ความเข้าใจนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะมาในสู่ส่วนของงานระบบครับ การเลือกอุปกรณ์งานระบบต่างๆนะครับ วาลิบำบัดการเลือกปั๊ม หนึ่งเฟสสามเฟสนะครับน้ำที่เติมลงในสระ นะครับ นี่คือการอธิบายนะ รายละเอียดที่ละเอียดมากนะครับ การเลือกกรองนะครับถังกรองต่างๆนะครับการจำแนกความละเอียดของการกรองนะครับเป็นไมครอนนะถังกรองประเภทไหนกรองได้กี่ไมครอน นะการทำงานของถังกรองการทำงานของ multiport valve โอ้อธิบายละเอียดมากครับคุ้มสุดคุ้มแน่นอนครับ ระบบฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะครับโอโซน ยู วี เครื่องเกลือ นะครับ มีอธิบายไว้ละเอียดนะครับข้อดีข้อเสียต่างๆหลักการทำงานของคลอรีนทำงานยังไงฆ่าเชื้อโรคยังไงนะครับรวมไปถึงการคำนวณนะครับ พี พี เอ็ม นะครับของระบบเกลือเขาเปรียบเทียบระบบ คลอรีนระบบเกลือนะครับแตกต่างกันยังไงนะครับ การเลือกไฟใต้น้ำนะครับเลือกยังไงนะครับการออกแบบนะครับให้แสงสว่างให้เพียงพอนั้นทำยังไงนะครับ สุดยอดมากครับ นี่คือบางส่วนเท่านั้นเองในหนังสือเล่มนี้ครับ ออกแบบสระว่ายน้ำนะครับ สร้างสระว่ายน้ำนะครับ สร้างสระว่ายน้ำได้ตัวเองได้ด้วยตัวเองสร้างสระว่ายน้ำแบบมาตรฐานอย่างมืออาชีพนะครับหนังสือเล่มนี้ครับราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับตัวนี้ครับ ความรู้ที่ผมนะครับอัดแน่นนะครับมากว่า ยี่สิบ ปี ถูกอัดแน่นลงมาในหนังสือเล่มนี้ครับ อ่านเพียงหนึ่งสัปดาห์สามารถเข้าใจการสร้างสระว่ายน้ำได้ นี่คือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากครับที่จะได้ถ่ายทอดออกไป หากถูกใจคลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืม กด subscribe ครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน WinwinPool ด้วย วันนี้ผมพิชาจากลาไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อหาหนังสือเล่มนี้ไปนะครับ เป็นหนังสือสามัญประจำบ้านครับสำหรับคนที่ นะครับรักการอ่านหนังสือ และก็คนที่ อยากสร้างสระว่ายน้ำได้ด้วยตัวเอง และเอาวิชาความรู้นี้ไปประกอบอาชีพทำสระว่ายน้ำครับ จากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ